จิ้มกะปิเลยเข้ากันสุดๆนะครับผม เป็นสียังไม่โหดพอ เอาสักซ้อนครับผม โอ้ยตะเกียบทั่วผมพร้อมจะลุยกันนานนะครับผม สวัสดีพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ครับผมบ้านโพน ทางนี้ออกไปอำเภอคำม่วงนะครับนี่ หอมมากเลยอยู่ไปเข้ามาบ้านโพนพอดีเลย โอ้ร้านจัดสวยมากเลยครับผม เทียบเลยเส้นมีหมดทุกอย่าง คุณเส้นมีขาว เส้นมีตาดอกบัวในเหลืองเส้นใหญ่ แต่ของโปรดครับเส้นเล็ก อันนี้ปลาแดกปลุกปลาแดกครับผมโอ้ไก่เยอะมาด้วย ประกอบ ตามสั่งกับมี่ครับ สูตรมาได้ใส่ครับนี่
สูตร คิดขึ้นเองค่ะ
โอ้ ขายเริ่มต้นที่ถ้วยยักบาทครับ
สูตร สี่สิบธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบจ้า
ครับ เส้นน่ากินมากเลย เป็นเนื้อป่ะครับผม
เนื้อสดค่ะ
โอ้ของโปรดเลย
เนื้อวัว มักสุกแห้งบ่ค่ะหรือ
บอครับเอาแดงๆนะครับผม ขอน้ำตกข้นๆนะครับผมโอ้เนื้อไหม ขอเลือดเยอะๆน้ำไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องให้เลือดออกไปเลยครับผมโอ้นั่นแหละครับ สุดยอดมาก โอเคนะครับ เอาหมดเลยครับ โอ้ หมดเลย โอ้เซียนแล้วครับยันยันเลือดแดงแต่ผมชอบแล้วครับแดงแดง
บ่
ครับ <laughs> เอาแล้ว
<laughs> พอบ่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วครับ ชมเมนูราคาครับแต่ใครอยากแวะมากิน
มาทำพอดีอะพริกจี้หมด
<laughs> มาคำผลิตที่กีเบิร์ดนะครับผม โอ้ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวขอเทซุปก่อนนะครับผม นี่ละสั่งคนๆขอบคุณด้วยครับผม แต่เนื้อลวกแบบ ไม่ต้องสุกมาก แซ่บมากครับผม น้ำซุปมันหอมหวานดีมากเลย สดโล่งคอ เหมือนว่าเชงเชงบอกสิแล้วครับผม โอ้โหถั่วไหม สุดยอดเลยร้านใดมีถั่วใส่เองแบบนี้ครับผม เนี่ย แม่สุกินแบบ แซ่บๆนะครับผมบ่เน้นเผ็ดมาก จะชอบหวานๆจักหน่อย ที่นี่ก็มี สะใจครับ เพิ่มความข้นลงไปอีก ทีเด็ด ใส่หน่อไม้อีสานลงไปอีกครับผม เดี๋ยวนิดนึงพอ สมความเข้มข้นมาที่นี่โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวลุยกันครับผม เนี่ยถั่วมาแล้วครับผม จิ้มกะปิเลยเขากัดสุดๆแล้วครับผม สียังไม่โหดพอ ใส่ซักซ้อนครับผม นะครับลุยกันครับคราวนี้ สวัสดีครับผม นะครับ เส้นอืดพอดีเลยกำลังหมักเลยสำเนีย ครับ โอ้ยขอข้นๆนะครับนี่ จัดให้ใจดีมากเลย น้ำตกเนื้อแบบข้นๆ ที่ทุกคนต้องการทุกมื้อนี้เชื่อผมครับ เข้มข้นอร่อยเท่าไรยิ่งดีครับผม น้ำใสเช้งๆนี่ ต้องสไตล์ต้มยำผมว่า ต้มยำบางคนก็ปรุงข้นคือเก่า ดูปริมาณครับพิเศษนะครับห้าสิบบาท ฮอด มาครับทีเด็ดมาไม่ทันพี่กี่ จัดถั่วกรอบๆไปเลย จัดหนักถั่วฝักยาว คุยกับพี่ก่อน จัดหนักถั่วฝักยาว คุยกับปีแล้วก็ มั่วไปเลย แต่ขออยากครับเก็บ ออกก่อน โอ้ย ลื่นลื่น โอ้ย ตะเกียบทั่วผม น่าพร้อมจะลุยกันนานแล้วครับผม อื้อหือ กลับมา เออตัว ตัวจิ้มปีแบบสะใจ อื้อหือ อื้อหือ ลองเนื้อลูกชิ้น เราเอามา เลยคำเดียวเลยอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับเผ็ดหอม นะครับต่อไปครับ ของโปรด โหระพา ยกมาทั้งต้น แซ่บจริงครับผมแซ่บมากเลยก๋วยเตี๋ยวเพิ่นฝีมือดีมาก จิบก๋วยเตี๋ยวนี่ก็แปลกด้วยครับผมเพราะคีบคำแรกกันมานี่ได้อย่างสวยถูกใจเพราะอยากได้เอาแบบตั้งใจที่เอากินเข้าปากนี่ สิบ่ค่อยถูกใจสิไหลออกเบิดเดียว เอาเลยครับเอาเลยลุยเลยดีกว่า อืม สุดยอด ครับ ให้ออกไปอำเภอคำม่วงนะครับผม เนี่ยตัวจิ้มฟรีแบบสะใจ ต้องแบบนี้ แต่ผมมาเอากับเส้นไปนำ แซ่บมาก มันเป็นถั่วฝักยาวสะใจเลย ถั่วขั่วสะใจ ให้มักนั่งอยู่กับท่อมเลยครับข้างนอก ป๊าบเนื้อลวกไหม เนื้อสดครับเนื้อแซ่บ ให้เบิ่งครับ เนื้อมันสดดีมากเลย ลำโพงนี่มีเขียงเนื้อเยอะนะครับผม ครับเป็นเนื้อลูกชิ้น บ่เหนียวว่ะยำเข้าไปได้กินเนื้อเลยครับ สุดยอด เข้มข้นจนเป็นตุ่ม อาหารลำหัวผ้ามันยำอีกมันสะใจครับผม แซ่บจริง สุดยอดสุดยอดครับ หลากหลายพร้อมมีส้มตำ อาหารตามสั่ง ข้างนอกบรรยากาศดีมากครับผม ที่ป่าที่เป็นยังเป็นป่าแบบธรรมชาติดีมากเลยข้างนอกแต่ก็ทุ่งนา สุดยอดครับผม บอกเลยครับเดี๋ยวสุดยอดอย่างเดียว ปกติกินอย่างเดียวครับ แต่เมื่อกี้นี้กินแบบจัดหนัก อื้อหือต้มน้ำคือแซ่บอ่ะ จัดทั้งหมดครับ อันนี้แซ่บจริงครับผม จะไม่ค่อยสดแบบ ลดปริมาณโซเดียมในร่างกายครับผม กินบ่อยๆสะสมเยอะอันตรายครับ แต่เขากินเพราะเขาแบบกินรสชาตินี้อยู่แล้วครับผม กินประจำแบบนี้แล้ว อยากลดก็กินพอดีพองามครับ บ่เหลือคือเก่า แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ สุดยอด